สำหรับบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ตั้งใจมาบำเพ็ญกุศลในวันมหาปวารณา และก็พร้อมใจกันมาเจริญพระกรรมฐาน อันนี้ก็ขอบรรดาทุกท่านในโปรดคิดว่าเรามีชีวิตครบรอบพรรษาอีกพรรษาหนึ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ไอ้นี่เรื่องสำคัญนะชีวิตเราเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคิดว่าที่เราเว้นจากความตายอยู่ได้ตลอดพรรษาก็ชื่อว่าการดี แต่ว่าชีวิตนี้มันจะอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไม่ได้ สักวันหนึ่งข้างหน้ามันก็ต้องตาย นี่เรื่องสำคัญของชีวิต อารมณ์คิดถ้าเราคิดไปอย่างนี้เสมอแล้วก็พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเจริญมรณานุสติกรรมฐาน ผู้ที่เจริญมรณานุสติกรรมฐานนี่มีอานิสงส์มากคือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ จะเป็นคนไม่มีความหวาดหวั่นในความตาย และรายการที่สองมานึกถึงความตายเป็นปกติเราก็ไม่ประมาทในชีวิต มีความรู้สึกว่าถ้าเราตายจากความเป็นคนคราวนี้เราจะไปทางไหน เราทราบอยู่แล้วว่าการตายเนี่ยมันตายแล้วสภาพมันไม่สูญมันพังแต่ร่างกายแต่จิตใจไม่ได้พังไปด้วย ในเมื่อจิตใจไม่พังไปด้วยตามพระบาลีที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตเตสังคิเถทุกขติปาติกังขา แต่ก่อนที่จะตายถ้าจิตใจของเราเศร้าหมองเราก็ไปเกิดในอบายภูมิ เมื่อไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน จิตเตสังคิเถสุคติปาติกังขา เมื่อก่อนจะตายถ้าจิตใจของเรามีอารมณ์ผ่องใสน้อมไปในสิ่งที่เป็นกุศล ก็ไปสู่สุคติสุคตินี่นับได้เป็นสามชั้นคือหนึ่งสวรรค์สองพรหมโลกและสามนิพพาน นี่ในเมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทก็เห็นคนอื่นเขาตายอยู่แล้วก็ต้องคิดว่าเราจะต้องตาย แต่บรรดาว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่มาในวันนี้ถือว่าเป็นผู้ทรงอารมณ์จิตดีเป็นพิเศษ ที่ว่าอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะที่มาวัดนี้จะไปวัดไหนก็ได้ แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มานี่ส่วนใหญ่คือทั้งหมดเป็นคนมาจากที่อื่น มาจากต่างจังหวัดแต่ความจริงวัดของท่านอยู่ใกล้ๆก็มี แต่ว่าท่านอุตส่าห์มาที่นี่ก็แสดงว่าจิตใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทนี้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างยอดเยี่ยม ความจริงถ้าจะว่ากันถึงบุญทำที่ไหนก็เป็นบุญ แต่ว่ากำลังใจของท่านมีว่าในเมื่อเราวันออกพรรษา ก็คงจะคิดว่าให้กิเลสมันออกไปซะด้วย ยังได้ตั้งใจมาเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน สำหรับเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนี้จะพูดถึงอานิสงส์ให้ฟัง เอาแค่ย่อๆพอจำกันง่ายๆถ้าหากว่าท่านทั้งหลายสามารถทำจิตเข้าถึง คณิกะสมาธิ คำว่าคณิกะสมาธินี่แปลว่าสมาธิเล็กน้อย อย่างสักครู่หนึ่งข้างหน้านี่ทางพนักนี้จะแนะนำให้ท่านภาวนาวนะมะปะทะ ให้ใช้คำภาวนาเป็นแค่นี้แต่ว่าท่านทำเอานานไม่ได้ หายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกนึกว่าพะทะได้รอบสองรอบเอาพอใจเลื่อนลอยไปสู่ที่อื่น บางทีพอนึกได้ดึงเข้ามากลับจับเข้ามาใหม่ ว่านะมะปะทะไปคำสองคำใจก็ไปที่อื่นไปแล้ว อย่างนี้ท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิไม่ใช่ไม่มีผลเลยมีผล ท่านที่สามารถทรงอารมณ์ได้อย่างนี้มันดึงมาบ้างลอยไปมากกว่าเข้ามา หมายความภาวนาน้อยกว่าจิตลอย ท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิผลเรื่องคณิกะสมาธิถ้าเวลาจะตาย อารมณ์มันชินอยู่ในคณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยจิตก็เป็นกุศล ถ้าตายจากคนก็เป็นเทวดาเช่นกามาวจรสวรรค์ แต่ว่าจะไม่สามารถจะเลือกได้ทุกภูมินะ คือว่าเฉพาะจิตชั้นใดชั้นหนึ่งตามกำลังของจิต อันนี้สมมติว่ากำลังจิตก็ท่านสูงกว่านั้นอีกนิดหนึ่ง เวลาภาวนาไปนึกหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกนึกว่าพระทะ ภาวนาไปภาวนาใจใจมันสบายสงบสงัดแต่ว่าไม่สงบเลยทีเดียวหูได้ยินเสียงภายนอกใจก็สบายสบายอยู่สักครู่หนึ่งประเดี๋ยวหนึ่งสัก3 นาที2 นาที และจิตก็เลื่อนลอยไปสู่เรื่องอื่นบ้าง แล้วดีกว่าที่พูดเมื่อกี้นี้ที่นั้นก็ดึงไปก็ไปดีกันมา ตอนนี้มีจิตเรียบกว่ามีอารมณ์สบายบ้างประเดี๋ยวก็สั้นไปพอสั้นไปนึกก็มันได้แล้วก็จับลมหายใจใหม่ ภาวนาใหม่ภาวนาไปภาวนาใจจิตก็เป็นสุข แล้วสักครู่หนึ่ง 2-3 นาทีก็ไปเที่ยวอีกแล้ว อย่างนี้ท่านเรียกว่าจิตเป็นอุปจารสมาธิ ถ้าถึงอุปจารสมาธิที่เรียกว่าสมาธิปานกลางขนาดนี้ท่านบอกว่า จบกามาวจรสวรรค์ หมายความว่าถ้าตายไปแล้วเนี่ยเทวดา6ชั้นเนี่ยเราจะไปอยู่ชั้นไหนก็ได้ สามารถจะอยู่ได้ทุกชั้นตามความปรารถนาของเรา ถ้าว่ากำลังจิตของบรรดาแต่พุทธบริษัทดีกว่านั้นอีกนิดหนึ่งคือนั่งไปสักชั่วโมงหนึ่งแต่มันดีสัก2 นาที คำว่าดี2 นาทีนี่หมายความจิตสงบสงัดจริงๆอารมณ์สบายปลอดโปร่งหูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใส แต่ภาวนาได้แบบสบายๆไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้เขาเรียกว่าจิตเป็นฌานขั้นต้น คือเรียกว่าปฐมฌานเป็นค่าปฐมฌานเท่านี้ถ้าท่านตายจากความเป็นคนท่านก็ไปเกิดเป็นพรหม นี่รวมความว่าการที่บรรดาท่านพุทธบริษัทมุ่งหวังมาเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานถ้าว่ากันโดยส่วนรวม อย่างน้อยที่สุดอารมณ์ของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็เข้าถึงกามาวจรสวรรค์คือเป็นเทวดาได้ ถ้ากำลังใจเป็นฌานก็เข้าถึงพรหมได้ก็ถือว่าชีวิตของท่านมีกำไรในการเกิด คือท่านเกิดมาเป็นคนแล้วถ้าตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาก็ถือว่ามีกำไรมากอยู่แล้ว ถ้าตายจากคนบังเอิญเกิดเป็นพรหมก็มีกำไรมากอย่างนั้นแต่ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการ ให้บรรดาท่านพุทธบริษัทไปนิพพานเลยจะได้ไม่จะกลับมาเกิด แนวทางเริ่มต้นที่จะไปนิพพานก็ใช้อารมณ์ง่ายๆอารมณ์ของพระโสดาบัน ความจริงนะอยากจะสอนให้มากไปกว่านี้แต่ว่าต้องการให้บรรดาท่านพุทธบริษัทยึดกำลังให้ได้เสียก่อน คือถ้าเป็นพระโสดาบันได้แล้วก็บาปอกุศลต่างๆที่ทำมาแล้วในกาลก่อนทั้งหมด ไม่มีโอกาสจะให้ผล คือบาปไม่สามารถให้ผลได้แล้วตายจากคราวนี้มันจะเกิดได้กับความเป็นคนเป็นเทวดากับพรหมเท่านั้น เรื่องจะเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีเพราะคุณชาติคุณธรรมของพระโสดาขีดขั้นไว้ กันไม่ให้เราลงนรก สำหรับพระโสดาบันทำยังไง พระโสดาบันใช้อารมณ์ง่ายๆคือหนึ่งมีความคิดตัวไม่ประมาทในชีวิตวันหนึ่งเราจะต้องตายแน่ ชีวิตของเราเนี่ยไม่ต้องห่วงว่ามันจะตายหรอกมันตายจริงๆมันจะว่ามันจะตายเมื่อไรตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายเวลาไหนตายในการอย่างไรเราทราบไม่ได้ แต่เราทราบว่ามันจะต้องตายแน่ก็เชื่อว่ามันจะต้องตาย ก็คิดไปเลยว่าถ้าตายคราวนี้นะอย่างเลวที่สุดเราไม่ยอมลงอบายภูมิสี่ คือไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างเลวที่สุดถ้าเราเกิดเป็นคนก็ต้องเป็นคนชั้นดี มีความสุขสมบูรณ์บริสุทธิ์มีปัญญาดี มิฉะนั้นเราก็เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมแต่ว่าการเกิดนี่เราจะไม่ยอมเกิดนานเราจะไปนิพพาน หรือมิฉะนั้นเราก็ต้องการนิพพานในชาตินี้ เมื่อจิตคิดอย่างนี้แล้วก็สกัดอารมณ์ชั่วเพราะด้วยการเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ ตามที่บรรดาญาโยมสมาทานมากินว่าพุทธังสรณังคัจฉามิแปลว่าข้าพุทธเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งสังฆังสรณังคัจฉามิขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง นี่ถ้ากล่าวด้วยความจริงใจก็ถือว่าทุกท่านมีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริงในพระธรรมจริงในพระอริยสงฆ์จริงได้ทุนหนึ่งละ ความเป็นพระโสดาบันเราได้หนึ่งละ ต่อมาก็พยายามรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์คือระมัดระวังศีลห้า ศีลห้าเนี่ยทุกข้อจะต้องขาดด้วยการตั้งใจของเราถ้าเผลอไผลไปมันไม่ขาด นี่ขอให้ตั้งใจรักษาศีลห้าบริสุทธิ์ผุดผ่องคิดว่านับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปกว่าจะตายเราจะไม่ยอมละเมิดศีลห้า ก็ชื่อว่าเป็นขั้นที่สองที่เราเข้ามาถึงความเป็นพระโสดาบัน หรืออีกจุดเดียวเป็นของง่ายๆ คือมีอารมณ์คิดว่าถ้าตายคราวนี้ เราไม่ต้องการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ต้องการเกิดเป็นเทวดาไม่ต้องการเกิดเป็นพรหม จุดที่เราต้องการนั่นคือนิพพานจุดเดียว รวมความแล้วหากว่าท่านเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จริง มีศีลห้าบริสุทธิ์จริง จิตมุ่งหวังพระนิพพานจริงเท่านี้จะเป็นพระโสดาบัน ถ้าอารมณ์ใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทตั้งแบบนี้จริงๆวันนี้การเจริญพระกรรมฐานในด้านมโนมยิทธิได้ผลทุกคน ท่านที่แต่ปฏิบัติถ้าทำได้อยู่แล้วเพื่อการซักซ้อมและไปฝึกต่อไปไปซักไปใช้ต่อไปในวันหน้า ถ้าทุกท่านอารมณ์ตั้งอยู่ในคุณธาตุของพระโสดาบัน อาฌานที่ท่านได้จะไม่มีเสื่อมมีแจ่มใสยิ่งขึ้นไป ตอนนี้ไปก็ขอแนะนำในการปฏิบัติ การปฏิบัติแบบนี้เรียกว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ ขอญาติโยมจึงใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ เวลาที่ท่านภาวนานะปล่อยใจสบายๆอย่าเร่งรีบจะให้มันเครียดเกินไป หูได้ยินเสียงภายนอกอาจจะเผลอบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องธรรมดาของจิต แต่มันเผลอไปนึกเรื่องอื่นพอเรานึกได้ก็ดึงกลับมาใหม่ เวลาที่ภาวนาอยู่จงอย่าอยากรู้อย่าอยากเห็นอะไรทั้งหมด เวลาภาวนานะต้องการให้ภาวนาเฉยๆไม่ต้องจิตสงัดเลย ทำแบบสบายๆให้จิตมีกำลังได้สมาธิเพราะอารมณ์จิตเป็นทิพย์ ถ้ามันเครียดเกินไปจิตก็เลยความเป็นทิพย์ นึกพล่านเกินไปจิตก็ย่อหย่อนไปถึงความเป็นทิพย์อยากได้โน่นอยากได้นี่ ต้องภาวนาสบายๆมันก็เผลอบ้างอะไรบ้างก็เป็นของธรรมดา แต่นี้จิตเมื่อมีกำลังอารมณ์ก็เป็นทิพย์ความเป็นทิพย์จะมีได้ต่อเมื่อ อาตมาให้พักภาวนาชั่วคราวอยู่ที่ยานกรีกหนึ่ง จะมีคนไปนั่งแนะนำท่าน ก็ปรากฏมีใครไปนั่งข้างหน้าของท่านตอนนั้นทุกท่านให้หยุดคำภาวนาเสีย และก็ไม่สนใจกับลมหายใจเข้าออก ฟังคำแนะนำของผู้แนะนำว่าผู้แนะนำแนะนำยังไง ตัดสินใจไปตามนั้น ตอนนี้ในอารมณ์เป็นทิพย์เกิด ถ้าเขาถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีพระพุทธเจ้าหรือมีเทวดาองค์ใดองค์หนึ่งมาอยู่ข้างหน้ามีไหม แต่ความจริงเราไม่เห็นแต่ความรู้สึกว่ามันมี ก็ต้องตอบว่ามีทันทีคำว่าทิพยคุยานนี่แปลรู้ทางใจคล้ายตาทิพย์ ถ้าตอบอย่างนั้น 2-3 ครั้งครูผู้สอนเขายืนยันกำลังจิตก็ดีขึ้น พอกำลังจิตดีขึ้นไอ้ความรู้สึกว่ามีแต่เราไม่เห็นไม่กลับเห็นภาพจริงๆหลังจากนั้นครูนำขึ้นพระจุลามุนีเจดีย์สถานความสว่างไสวจะมีขึ้นกว่าเดิมจะเห็นชัดเจนขึ้น เมื่อถึงพระจุลามุนีเจดีย์สถานแล้วครูก็จะนำไปนิพพานตอนนี้เราจะเห็นจุดสำคัญว่าพระนิพพานน่ารักน่าอยู่เพียงใด และต่อจากนี้ไปพระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น สำหรับท่านผู้ใหม่ให้ใช้คำภาวนานะมะวะทะเวลาหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกนึกพระทะ สำหรับท่านที่จะซักซ้อมการท่องเที่ยวหรือญาณแปดก็ให้ตั้งกำหนดจิต นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ชัดเจนแจ่มใสกำหนดใจไว้ในรูปพระพุทธเจ้า เมื่อเวลาครูนำท่านขึ้นไปด้วยกันคล่องตัวแล้วก็ไม่สงสัยตอนนี้ไปขอทุกท่านเลือกปฏิบัติ